จ้า
ไข่ที่เจ็ดฝ่อแล้วครับผม <laughs> โอ้ต้องบอกว่าจุกมากเลยนะมือไข่นี่ดูแน่นๆเลยเจ๊หนึ่ง ยกไปเลยโอ้โหดูดิ โอ้มันเยอะอย่างงี้ดูดูหน้าพี่เขา
ยังยังไม่หมด ยังไม่หมด ลูกค้า request ว่าไม่ทานนะคะ สี่อย่างสี่อย่างไข่สี่อย่างก็ใช่
ดูค่ะ
ไหม
ดูซิว่าใครหน้าฉ่ำกว่ากัน
ไอ
เราไม่ยอมแพ้เราไฟสู้
เราเรามีไฟสู้
ค่ะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับตอนนี้เจ๊หนึ่งก็กำลังจัดร้านอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าร้านเปิดสี่โมงนะครับ หยุดทุกวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับ ผลไม้ก็มีแอปเปิลเขียวเมื่ออ่าเจ๊หนึ่งเรามีแอปเปิล เขียวกับแอปเปิลแดงเนาะ
ใช่ค่ะสองสี
แล้วก็องุ่นจะเป็นสามสีปะ
องุ่นสองสีค่ะนี่ ใส่มัดนะคะ
นี่
กับองุ่น แดงนอกค่ะ
นี่วันนี้เราก็ต้องบอกว่าจัดเต็มกันเหมือนเดิมเลยไม่ว่าวันไหนๆนะครับนี่ โอ้พริกป่นต้องบอกว่าสีสันสวยงามมากเลยเจ๊หนึ่ง
จ้าพริกป่นของอะไรคะ
รสทิพย์นะครับ
<laughs> เป็นพริกป่นปั่น
ก็ไปสั่งกันได้เนาะเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนน้ำปลาก็ที่พรสเข้าได้นะเจ๊หนึ่งนะ
<laughs>
ที่พรสเข้าได้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์น้ำปลาหรอก <laughs> ต้องบอกว่าโอ้โห พริกนี้ต้องบอกว่าเผ็ดมากนะเจ๊หนึ่ง
เผ็ดจริงค่ะ เปลี่ยนจ้า
ต่อด้วยแครอทเนาะเจ๊หนึ่งนะ
อ่าพี่หนึ่งก็เปลี่ยนวิธีการซอยจากขูดนะคะมาเป็นการแบบว่าสไลด์ เขาเรียกว่าสไลด์เนาะสไลด์ให้ชิ้นดูน่าทานมากขึ้นนี้ สลัดก็เลยดูน่าทาน
ชิ้น ชิ้นต้องบอกว่าชิ้นจะเล็กกว่าเฟรนช์ฟรายหน่อยนะเจ๊หนึ่งนะ
<laughs> ใช่ค่ะเป็นไซส์เดียวกับมะม่วงเลย
เพราะว่าโดนน้ำยำมันจะไม่แบบ นิ่มอะเนาะ
ไม่นิ่มไม่ไม่เหลวอะไรนะไม่ช้ำมันจะกรอบแล้วค่ะ ทำให้เราได้น่าทานมากขึ้น
หมึกไข่ ไม่มีไซส์ใหญ่เลยเหรอเจ๊หนึ่งวันนี้
ไม่มีค่ะ ยังมีพายุเนาะ
วันนี้ต้องบอกว่ามีหมึกก็ดีใจแล้วนะเพราะว่าวันนี้มีน้อยนะครับ ส่วนตัวใหญ่ถ้าใครอยากจะทานก็ต้อง pre-order กันมาก่อนนะเพราะว่าจะบอกว่าหมึกไข่ไซส์ใหญ่มันหายากนะครับ
มีไม่มีก็อีกเรื่องนะคะ pre-order ไม่เคยจะได้นะ แล้วแต่โอกาส
บางท่านบอกว่าหมึกไข่ปงหมึกไข่ปลอม หมึกไข่ปลอมนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเจ๊หนึ่งนะ
ไม่เคยกินเหมือน
เราอยู่กับทะเลอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้หมึกไข่ปลอมอะไรอย่างนั้นนะครับหรือใครไม่มั่นใจก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับการทำหมึกของเราเนาะ สำหรับออนไลน์ก็เช่นเดิมเจ๊หนึ่งฝากสำหรับออนไลน์หน่อยครับ
ก็มีรอบจัดส่งอยู่ตลอดนะคะ ทุกสัปดาห์นะคะ สามารถทักเพจทัก ไลน์เข้าไปได้นะคะ ไลน์ก็ N U N G N U N G นะคะ ศูนย์ห้าสองสาม ค่ะ ทักถามรอบถามค่าจัดส่งได้ค่ะ
แม่ค้าอาจจะตอบช้าหน่อยเนาะเพราะไม่มีแอดมินนะครับต้องขอโทษด้วย
ใช่ค่ะ ต้องแล้วแต่ต้องต้องบอกว่าขอบคุณอ่าลูกค้าประจำด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่เป็นลูกค้าประจำนะคะ ที่สั่งกันอยู่ตลอดเลยประจวบอยู่ปากซอย บางท่านนี่สั่งอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยนะคะ หรือบางท่านก็สั่งทุกเดือนเดือนละรอบนะคะ ต้องบอกว่าขอบพระคุณมากๆเลย
สำหรับอ่าแม่ค้าพ่อค้าที่ถามกันมานะว่ากระบวยซื้อที่ไหนหม้อซื้อที่ไหนส่วนมากเจ๊หนึ่งจะซื้อช่องทางไหนครับ
Shopee ค่ะ
Shopee
<chuckles> Shopee Lazada ก็เข้าไปหาหาดูเพื่อเราจะได้
นี่ <laughs> นะครับพวกนี้เราใช่ อันนี้เขาเรียกว่าโถวายเนาะเจ๊หนึ่งเนาะ
โถวายค่ะ
ใบนี้ซื้อมาเท่าไหร่
แปดร้อยกว่าบาทจ้า
แปดร้อยกว่าบาทเนาะใบนี้ใบพวกนี้จะแปดร้อยกว่าบาทเพราะมันหนานะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
คือซื้อมาครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้กี่ปีเจ๊หนึ่ง
เว้ยเราใช้มาสิบปีได้แล้วนะ
สิบปีแล้วเห็นไหมคุ้มมากเลยเพราะว่ามันหนา ไม่ค่อยเป็นตามดเนาะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใช้นานมาก
บัวเจ๊หนึ่งใช้ของอะไรครับเพชรบุรีเหรอ
ใช้ของอะไรไม่ใช่ของราชบุรีเอ่อนครปฐมนะเราสั่งมาจาก
ราชบุรีนะครับ นครปฐม
เราสั่งมาจากนู่นเลยตลาดสี่อะไรนะศรีเมืองนะ
ตลาดสีเมือง
ใช่ที่
กั้งไข่ไหมครับลองเปิดให้ดูไหม
ไข่จ้า กั้งไข่ทุกตัวนะคะช่วงนี้
แกะเปลือกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
พร้อมทานได้เลย
จ้ะ
อืม
กำลังยังค่ะ ได้ค่ะไม่เป็นไรจ้ะ จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
อืม
ชื่ออะไรนะคะ อ๋อโอเค
พี่เคยสั่งออนไลน์แล้วเนาะ
สั่งออนไลน์ค่ะ
มาจาก
อุบลค่ะ
อุบลโอ้โหร้านยังไม่เปิดเลยพี่เข้ามา
เหรอ
อยู่ในน่ารักมากเลย
คิวที่สองไหม
ค่ะคิวที่สอง
พี่จะส่งออนไลน์เป็นยังไงบ้างครับ
อาหารสดค่ะอะไรก็อร่อย
นี่
แล้วก็ได้เยอะด้วย กินได้ทั้งบ้านเลย
อุบลนี่ใช้เวลาส่งก็
วันเดียว
วันเดียวน้ำแข็งยังเหลืออยู่ไหมครับในลังโฟม
ใช่ ยังเหลือไม่ละลายเลยแล้วก็ก็สดมากด้วย <chuckles>
นี่ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่แล้วมีคนสอบถามมาว่า เออยำสูตรพริกป่นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาเคยทานแต่พริกสดแล้วก็พริกขั่วพริกอะไรแห้งอย่างเงี้ย พริกป่นปละเอียดมันจะรสชาติเป็นไงพี่
อร่อยนะ อร่อยคนละแบบกับพริกสดเลย
นะ
แล้วก็มันทำให้
อืม
มันไม่ได้เผ็ดมากน่ะค่ะคนแก่ก็กินได้
อืม
เด็กก็ เด็ก หก ขวบก็กินได้ค่ะ คุณแม่ที่บ้านก็กิน
แล้วเขาแต่เขาบอกว่าไม่ใส่ผงชูรสมันจะอร่อยเหรอมันจะนัวเหรอ
นัว
ต้องลองเนาะ
ต้องลองค่ะ ต้องลอง
<laughs>
เพราะว่ามา คือสั่งกินทุกเดือนค่ะที่อุบล แล้วก็คือถึงแม้ว่าค่าส่งมันจะแพงเนาะ แต่ว่าเราแบบ เรา ร คุ้มค่าค่ะ
ถ้าใครหลายคนก็สามารถแชร์ค่าส่งกันได้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ที่บ้าน แต่ว่าที่บ้านนี่คือสั่งนี่แบบ สั่งครั้งหนึ่งคือกินต้องคุ้มอะ ต้องสั่งเยอะ
เพราะว่าเจ๊หนึ่งบอกว่ามีอุบลมีอยู่ท่านหนึ่งที่ว่าสั่งประจำแล้วสั่งเยอะด้วย
ๆ ใช่ค่ะ
อืม ผู้สนับสนุนหลักของเรา
นี่แหละพริกป่นแซ่บๆนะคะ สไตล์รสทิพย์นะคะ ต้องบอกขอบคุณนะคะที่อุปรักคุณเจ๊หนึ่งนะคะ เมตตาเจ๊หนึ่งเลย ต้องใช้คำว่าเมตตาเลย
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วก็รสทิพย์ค่ะ ยังมีแถมมาอีกนะคะ กระเทียมเจียวเนาะนี่เจ๊หนึ่งก็ใช้ทำกับข้าวที่บ้านบ่อยมากค่ะ ไปสั่งกันได้ที่ TikTok รสทิพย์ Official นะคะ กดเข้าไปถามได้ไม่ว่าจะเป็นร้านโชห่วย ร้านขายของแบบร้านยำแบบเจ๊หนึ่งที่อยากจะใช้พริกป่นนะคะทำน้ำพริกอะไรเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย เข้าไปดูแบบทั้งแบบละเอียดแบบหยาบนะคะ มีทั้งสองแบบเลยแรกกับสาวอุบลเลยนะ
เดี๋ยวเรามาเปิดเมนูแรกกันนะครับ
สามไข่แซลมอนหอยแครงกุ้งสุกค่ะ ได้ก่อนเลยเพราะอีบินเขารับหกโมงยังไม่เคยได้กระปุกเลยนะ สั่งหลายรอบก็ยังไม่ได้กระปุกเพราะมันส่งยาก มีลูกค้าบางท่านนะขอแต่มันไม่ได้ไง
เคยส่งมาแล้วมันแตก
มันแตกทำไมมันกรอบมันอยู่กับน้ำแข็ง
กุ้งปู
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่มากไซส์เดียวกับที่ส่งไปให้เลยนะ
ใช่ กุ้งสดนะคะกุ้งก็ยังสดนะคะ
ได้ ใช่เพราะพี่หนึ่งจะแพ็คแยกแยกแยกทำให้เราแบบว่าใส่รวมยำเองได้
แม่กับน้าๆที่เขามากินด้วยเขาก็ยังงงว่าทำไมมันถึงยังสดอยู่เลย
<laughs> อืมเราทำวันเราก็ส่งเลยไงอัดน้ำแข็งให้อยู่อย่างเดียวสวัสดีค่ะ รับอะไรดีจ๊ะปลาสีน่ากินมาก
โอ้โหดูดิอุบลใช่ไหมของเขาประกวด
สาวอุบล
โอ้โหดูดิมีสามารถรีมิกได้เลยนะครับว่าจะเอาวัตถุดิบอะไรนะครับอันนี้กับเมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูสามไข่บวกกุ้งสุกนะคะ บวกหอยแครงบวกแซลมอนจ้า
เมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยบาทจ้า
นี่
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
จุกๆไปเลยกับผลไม้รวมจ้า
ปลาร้าไหมคะ
ปกติสั่งออนไลน์เท่าไหร่ครับพี่
แพงที่สุดที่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 เคยสั่งนะคะรวมส่งแล้วก็พันพันเจ็ดค่ะ
อืมนี่
รวมส่งแล้ว
คือยำของเขาจะต้องหลักพันน่ะ
ต้องหลัก
จำไม่ผิดใช่ จะมีบวกนั่นบวกนี่บวกเยอะหมดอ่ะ
ใช่ค่ะ
ติดไว้
ให้ดูเนื้อหน่อยครับเจ๊หนึ่ง confirm หน่อย
นี่อ่า อันนี้ปูไซส์เล็กนะ มันมีไซส์เล็กผสมไซส์ใหญ่ที่หนึ่งหยิบมาได้ไซส์เล็กก็จะคิดแค่พร้อมยำสองร้อย ชุดนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้า
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่ารวมบวกไข่แข็งแล้วนะ
จ้าเรียบร้อยจ้ะ
รับทางนี้เลย
เดี๋ยวมาต่อกับเมนูต่อไปกันนะครับ
กับเมนูหมูยอนะคะ นะคะ
เรามาถ่ายชุดเล็กให้ดูบ้างเพราะว่าเรามีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ชุดร้อยร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบบาท
อันนี้ก็จะเจ็ดสิบบาทกับยำหมูยอผักรวม
บางคนขำนะพี่ป่นมายำแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องขำเลยนะเพราะว่า
มันเป็นเรื่องจริง
เรายำมาสิบกว่าปีแล้วว่าเลี้ยงครอบครัวเรามานะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นเรื่องจริงนะคะมันก็สามารถทำให้เรารสชาติอร่อยกลมกล่อม
อืม ถ้าไม่อร่อยได้ก็คงจะไม่ยืนพื้นหนึ่งหลายปีขนาดนี้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เรียบร้อยจ้า
จ้า
สวัสดี ใส่น้ำปลาร้าไหมคะ ไม่ใส่
เดี๋ยวยำให้เลยจ้า
เผ็ดน้อย หรือว่าเผ็ดก้นหม้อคะ ได้ค่ะ
ให้ให้กล้องนู้นก่อนแม่
ให้ถ่ายรูปยังไม่ให้ถือ ให้ถ่ายรูปไงไม่ให้ถ่าย เรียบร้อยค่ะ <laughs> กับมีอ่าแซลมอนไข่ปลานะคะผักรวมจ้า
อ่า เจ๊หนึ่งให้กล้องนู้นหน่อยอ่าให้โปรโมทหน่อย
จ้าขอบคุณค่ะ อันนี้จ่ายตังค์แล้วลูก
ลูกค้าบอกให้จัดมา ให้จัดมางบ หนึ่งพัน บาทดูดูซิว่าจะเกินไหมนะครับ
เกินจ้ะ
เราก็เลยบอกลูกค้าว่า
หนึ่งพันสองร้อย รวมแล้วหนึ่งพันสองร้อย โอเค
แล้วก็เลยบอกลูกค้าว่าให้เลือกวัตถุดิบที่ชอบนะครับ
ปลาร้าไหมลูก
แล้วก็รวมกันมาเดี๋ยวแม่ค้าจะบอกราคาให้นะครับ
คุ้มกว่าได้สิบสี่อย่างนี่ได้ไม่ถึงสิบสี่อย่าง เออ
หรือว่ายกร้านเราไม่ชอบอะไรก็บอกแม่ค้าได้เดี๋ยวแม่ค้าชดราคาที่ใกล้เคียงให้
ก็กินได้ทุกอย่างนั่นแหละเพราะเขียนมาก็เหมือนทุกอย่างแหละ อืม จับไป จับเดี๋ยวแม่เพิ่มแซลมอนให้ ทำไมอ่ะไม่ชอบแมงกะพรุนเหรอ
ไปได้จ้า
รอหม้อเบอร์ยี่สิบหกก่อนนะอันนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกกำลังมา ยี่สิบแปด
จะกินเมื่อไหร่กินได้เลยลูกเราเราเราคนแรก
เรามาปิดกับยำยกร้าน จากหนึ่งพันก็สุดท้ายก็จบที่หนึ่งพันห้าร้อย
ลูกค้าคิดไปคิดมาก็พันสองแล้วเอาพันห้าไปเลยจบ
นี่ค่ะแล้วสอง
นี่พี่เขามาจากชุมพรเลยนะเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะครับสวัสดีค่ะ
ถ้าเดินเดินอยู่ไปหาเจออยู่ตรงแถวตลาดรถไฟใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ คือเพิ่งมาวันนี้เพิ่งมาก็เลยยังไม่รู้เดินตรงไหนต้องถามเจ้าที่ค่ะเจ้าถิ่น
อุ้ย อุ้ย
ว่าไปเดินตรงไหนดีใช่ไหมคะ
ตรงไหนดีใช่ไหม
แต่ต่างหูนี่ต้องยอมมากกันนะเออเราว่าเราแรงแล้วเจอตุ้มหูเงาะเข้าไปเราตายไปเลยจ้าเออ
อันนี้เป็นกั้งไข่
เลือกได้เลยครับใช่
กั้งด้วย
เรามิกรวมเลยเลยพี่
นี่ไงไข่
จากเมนูด้านบนนะครับ ด้านบนเรา
โอเค
ดูด้านบนเป็นหลักแล้วเราก็บวกด้านล่างให้เลยท็อปปิ้ง
แค่ปีอย่างใช่ค่ะไข่แดง ให้ดูเดี๋ยวจบตา
ดูไข่แน่นๆนะจ๊ะน้องเจ
ไม่ได้ฉีดไข่แดงเข้าไปนะ แม่ไม่ได้ฉีดไข่แดงเข้าไปนะ
กุ้งต้องบอกว่าเราเอาเฉพาะที่หัวออกแล้วแล้วก็เส้นดำที่หลังออกแล้วนะ
เออรถ ยอม ก็ไม่ก็ไม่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 เมื่อยเลยมาถึงแล้วว่าไม่เมื่อยเลย
นี่เลยเลย
ไม่ไม่เลยค่ะ
จริงต้องได้
วันนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าแดดร่มมากวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ
แพ็คสุกใช่ไหมคะ
นี่นะ ยังไม่จบนะ
อุ๊ยตายแล้ว
ยังไม่จบนะอันนี้ยังแค่ครึ่งนึงปะ
ครึ่งหนึ่งจ้ะ
อ๋ออันนี้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครึ่งหนึ่ง
ค
คะ
ใช่จ้ะ
่อนๆ
อ๋อกลับกินถึงพรุ่งนี้เช้าอีกสองวันยังไม่หมด
ตอนนี้เหลือห้าไข่กับหนึ่งแซลมอน
นี่นี่ว่าทำมาหลายหมอแล้วนะยังสู้กล่องนี้ไม่ได้
โทษนะทำอะไร ใช่ทำอะไรหมอนเน่นแล้ว
ทำมาหลายหมอยังสู้กล่องนี้ไม่ได้เลยนะใหญ่กว่า ใส่ทุกอย่างไหมโพดม่วงไหลบัวหรือผลไม้รวมได้หมดเลย
ใส่ทุกอย่างมาเลย
โอเคจัดให้จ้า นี่แค่ยกนะปวดแขนแล้วค่ะแล้วจะใช้หม้อเบอร์ยี่สิบแปดไม่ไหวค่ะเอายี่สิบสี่ยี่สิบหกพอ อ่า ปึ๊บจ้านี่
เขาเรียกอะไรเนี่ย
ยำยกร้าน
เขาเรียกว่าอะไรดี
อันนี้ไม่ได้สั่งเอาคอนเทนต์นะเขากินจริงเลยนะ
อ๋อไม่คอนเทนต์ค่ะจริงค่ะ
ยำยกล้อ
ตอนแรกพันสองนะคะได้แค่ประมาณ กี่อย่างเอง เพิ่มไปเพิ่มมาเอาเลยจ้ะ
สุดตาราง
สุดพลังไปเลย
นี่ต้องบอกว่าสุดตาราง
ทั้งหมดเนาะใครอยาก ยังไม่หมด อันนี้กี่ไข่คะเนี่ย
ทั้งหมดจะเป็นหกไข่ครับ
หก
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็ม
หกไข่แต่ประเภทเดียวกัน
<laughs> ไข่ที่เจ็ดฝ่อแล้วครับผม
อ๋อจ้าขอบคุณ
<laughs> โหต้องบอกว่าจุกมากเลยนะมือไข่เนี่ยดูแน่นๆเลยเจ๊หนึ่ง ยกไปเลยโอ้โหดูดิ
จะกล้ากินไหม พี่กำลังจะ
<laughs> ดูพี่เขา โอ้โหมันเยอะอย่างงี้ดูหน้าพี่เขา
พี่กินแล้วค่ะค่ะพี่ไม่พี่กินแล้วตอนนี้
กินคนเดียวเองอันนี้
อืมคนเดียวค่ะ
ยังยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดอ่าโอเคยังไม่หมด
แซลมอนแซลมอนก็มา
อ่า
แมงกะพรุนเราไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวเอฟ
โอเคครับ
ซีบางท่านดูแล้วเอ้ยทำไมไม่ใส่แมงกะพรุนเพราะว่าลูกค้าไม่ทานเราก็เบิ้ล
อ๋อเรา เราเลเบลแซลมอน
request ว่าไม่เอาเอง
เบิ้ลแซลมอนไปให้ ลูกค้า request ว่าไม่ทานนะคะ
อืม
ครับ
ก็เลยใส่เบิ้ลแมงเอ่อเบิ้ลแซลมอนให้นะคะ
ตายแล้ว น่าจะสามกิโลครึ่งนะ
มีตาช่างไหมคะ
<laughs> โอ้โห อันนี้หลังกล้องก็ใส่อย่างนี้นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าลูกค้ามาจากชุมพรแล้วเต็มที่ไม่ใช่นะ
มัน
จริงๆเขาสั่งอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแปดเก้าสิบสิบอย่างและขาดอีก สี่อย่างสิบสี่อย่างขาดอีกสี่อย่างก็ใช่
โหอ่ะ หมุน ดูถ่ายหน่อย
เดี๋ยวขอรับเดี๋ยวขอรับเอง
เออเอาเอาพี่ส้มมาเลยเดี๋ยวเทถ่ายให้
อ่ามารับก่อนทำท่ารับเดี๋ยวใส่ปิดฝา
เดี๋ยวขอรับช่วยรับมงนะคะ
รับมงก่อนนี่
จ้ารับมงค่ะ
อ่าขอถ่ายหน่อย
ดูซิว่าใครหน้าฉ่ำกว่ากัน
เฮ้ย
เราไม่ยอมแพ้เราไฟสู้เออเรามีไฟสู้
<laughs>
จ้า
โอเคครับ
เรียบร้อยค่ะนี่กับยำยกร้านนะคะ
โอ้โหขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาปิดกับเมนูยกร้านกันนะครับ
จ้า
ครับ
เลยฝาปิดไม่ได้แล้วนี่
โอ้โหดูดินี่ เสร็จสมบูรณ์แล้ว
<laughs> จ้า
ประมาณใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีครับสำหรับเมนูนี้
จ้าเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ทำไมเปลี่ยนใจโยกไปโยกมาจะเอายกร้านมั้งเหรอ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
มากี่คนน่ะกี่คน
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
ไม่รู้แม่จานไปหมด สี่คนน้องจานสี่ใบตอนนี้
แล้วก็เด็กหนึ่งค่ะ
ห้าคนลูกห้าคน แล้วน้อง
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ Nung ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง